ฉากที่ชอบมากๆเลยคือเป็นฉากที่เล่นกับอาตุกอะค่ะแม่ตุ๊กดวงตาเป็นฉากที่เราต้องตบเขาจากที่เราแบบว่าเป็นพวกเดียวกันอะกลายเป็น
ค่ะ
ครับ
ว่าเราแตกกันวันที่แตกกันคือเราแบบว่าตบฟาดจิกหัวอย่างนี้เลย
ตบจริงไหม
อุ้ย
แม่ก็อยากจริงอยู่แต่
อุ้ย
แต่แม่บอกว่าถ้าโดนนะฉันเอาคืน <laughs> ก็เลยแบบ
มือมือเรากำลังจะไปแล้วนะแต่เราก็เออยั้งไว้หน่อยดีกว่า
ไม่กล้าพลาด ยังไว้ก่อนล้อเล่น
ยั้งไว้หน่อยดีกว่าเฮ้ยยังไม่เคยโดนยังไม่เคยดูแม่ตุ๊กโดนใครตบมาก่อนนะอ่ะตั้งแต่ดู
ค่ะ
ไม่แล้วมี
ใช
หนังละครมา
มัน่มีการจิกหัวมีอะไรด้วยอ่ะคือมันนัวเนียมากถูกไหมพี่
มีมีมีใช่
มี
ตอนจะเล่นตอนจะเล่นพี่บีเกรงไหมเพราะว่าแม่ตุ๊กก็คือรุ่นใหญ่มากที่แบบเรา
ค่ะ
อืม
เคารพเข้ากองแล้วก็สวัสดีค่ะอะไรเงี้ยแต่พอถึงตอนที่ต้องเล่นจริงอะ
ค่ะ คือก็กลัวพลาดเหมือนกันเพราะว่ามันแบบอย่างแม่ตุ๊กเขาจะไม่ค่อยแบบเขาก็บอกว่าเขาไม่ค่อยแม่น action อะไรพวกนี้เท่าไหร่แบบบางทีอาจจะโดนบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็พยายามที่จะไม่โดนแบบตบห่างๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ใช้มุมกล้อง
ใช้มุมกล้องเอาอย่าโดนเลยดีกว่า <laughs> กลัว
อ๋อ แต่ก็ผ่านไปด้วยดีไม่มีเหตุการณ์อะไรที่เป็นผิดพลาดเกิดขึ้น
ใช่ค่ะผ่านไปด้วยดี
แต่ก็ต้องรอดูเพราะว่าละครตอนนี้ไปถึงกำลังจะเข้าสู่ตอนที่สิบใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะ
spoil สักนิดนึงได้ไหมพี่บีว่าแบบเรื่องราวมันจะเป็นยังไงต่อไป
ก็ถึงตอนที่นิสาเนี่ยเห็นว่าอากงมายืนอยู่หน้าร้านจากที่เราเคยคิดว่าเขาว่าตายไปแล้วอยู่ๆวันนี้เขากลับมายืนอยู่หน้าร้านเอ๊ะมันคืออะไรเขายังไม่ตายหรอแปลกใจแล้วก็เห็นเหมือนเมย์มายืนมองอยู่ด้วยแล้วเมย์เหมือนเข้ามาวิ่งมาหาอากงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่า
เราก็เลยรู้สึกว่ามันมันเป็นเรื่องที่แปลกมากเขาสองคนแบบรู้จักกันหรอมีอะไรกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องที่นิสากำลังสงสัยอยู่
อ่า มันมีเรื่องให้เอ๊ะ
เอาแล
อืม้
เอ๊ะเอ๊ะอยู่ตลอดเพราะฉะนั้น
ว
ใช่
คนดูก็ต้องเอ๊ะตามไปด้วยนะ
ต้องติดตามรอดู
ใช่
แต่ตอนนี้อัปเดตสักนิดหนึ่งพี่บีจ๋างานเยอะไหมตอนนี้
ก็เรื่อยๆค่ะเรื่อยๆมีสองเรื่องค่ะก็คือตอนถ่ายเรื่องพิษรักรอยอดีตก็ถ่ายเรื่องรักสุดท้ายอย่าจอมเบี่ยงควบคู่ไปด้วยเป็นตัวดีแล้วก็พิษรักรอยอดีตก็เป็นตัวร้าย
ละครมีกี่เรื่องตอนนี้คะ อืม โอ้โห
ค่ะ
แต่ทราบข่าวมาว่าอาทิตย์หนึ่งพี่ทำงานเจ็ดวันถ่ายละครเจ็ดวันเลย
ใช่ค่ะใช่
แล้วคลังคลังรูปที่พี่ไปทะเลนี่มันมันทำไมมันยังอยู่อีกเยอะเลย
เออนั่นน่ะสิ มันมายังไงอ่ะ
ทำไมผมว่าผมรู้สึกว่าเอ๊ะพี่พักหลังพี่บีเขาไม่ทำงานเหรอวะเขาไปอยู่ทะเลตลอดเลยอ่ะ
เธอเชื่อไหมไอจีพี่บีไม่มีเสื้อเลยนะ
ค่ะ มา
อืม
ม
ถ้าจะแบบสมมีติสมมติเราทำเสื้อแล้วแบบพี่บีใส่เสื้อรีวิวเราก็ทำชุดว่ายน้ำดีกว่า
เออ
โอเคได้ <laughs> ได้
พี่เราชุดว่ายน้ำเนาะ
พี่
ไม่มันก็มีคนให้รีวิวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะชุดว่ายน้ำ
พี่เอาเวลาช่วงไหนไปเที่ยวอะ
ค่ะบางทีมันเป็นรูปเก่าก็มีรูปแบบถ่ายไว้นานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเอา
อ่า
มีคลังภาพอ๋อเป็นคลังภาพ
มาลง ใช่ ค่ะในสต็อกอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่ว่าหุ่นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นอะไรที่แบบเธอเคยเห็นชุดว่ายน้ำเขาไหมเขาไม่ได้แบบมาโผล่ธรรมดานะเธอทุกว้าวอะเธอ
โธ่ผมคือหนึ่งใน follower เขาพี่ไม่ต้องห่วงก็คือติดตามพี่บีอยู่
เก็บข้อมูลใช่ไหมเพื่อเก็บ
ไม่เก็บข้อมูลก็คือดูว่าเออพี่บีเขานะ
เออ
อย่างเงี้ยอย่าถามเยอะสิอ้าวเห็นชอบไปทะเลบ่อยๆ เห็นพี่บีชอบไปทะเลบ่อย
มึงเข้าไม่มีปี่มีขลุ่ยเลย
ค่ะ
ๆทำไมพี่ถึงชอบไปทะเล
เพราะว่าเป็นคนชอบชอบทะเลอยู่แล้วอะค่ะถ้าให้เลือกระหว่างไปเขาไปทะเลก็เลือกไปทะเลแล้วไปทะเลตอนนี้ก็คือไปมีกิจกรรมประจำอยู่แล้วอะค่ะก็คือไปดำน้ำ
อืม อืม
เพราะว่าชอบดำน้ำมาก
อ๋อ ค่ะ
ชอบไปชอบไปทะเลกับเขาด้วยไหม
กับเขาก็ดีค่ะ
มาจริงเชียว เฉย
เราไปเพราะเพราะว่าหนูเห็นว่าไปก็มีรูปตลอดเลยรูป
แคปชั่นแคปชั่น ค่ะ
เออ
สวยๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แล้วแล้วถ่ายรูปสวยด้วยนะ
ใช่ เขาเป็นคนถ่ายรูปให้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ไม่ค่ะเพื่อนค่ะเพื่อนค่ะ
เอาเพื่อนเพื่อนไม่แต่
อืม
ไปก็ไม่ได้ไปคนเดียวไปหลายคน
ว่า มีเพื่อนด้วยมีเขาด้วย
มีเพื่อนมีเขาเพื่อนเขาเธอนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเออเยอะ
อ่ะเยอะไปกันเยอะเออ
เออ
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้